สวัสดีครับวัยรุ่นที่เต้นเหมือนกันไกลทั้งหลายนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง Gaming TV วันนี้นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Mini World จะทำการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรใหม่ๆบ้างเรามาดูกันนะครับ Mini World ได้อัปเดตแล้วนะครับ ก็มันเป็นอัปเดตที่ทุกคนรอมานานแล้วเนาะแล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมรอมานานมากกว่าจะได้นะครับ วันนี้ โอเค ตอนนี้นะครับเรามาดูสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็จะมีต้นไม้กับหินนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ดูสมจริงขึ้นนะครับ ดูดิ โอ้ ว้าว ต้นไม้สมจริงขึ้นนะครับ ผมจะทำการบินไปดูยอดนะครับ นี่ครับมันอัปเดตแล้วจำสถานีอวกาศได้ปะนี่คือสถานีอวกาศนะครับ ที่เราเห็นกันมาเนาะในอะไรนะ trailer นะครับ trailer ของไอ้งาน Mini World ไอเทมชิ้นใหม่ก็จะมีหม้อนะครับ มีหม้อหินกับหม้อเหล็กเนาะ นี่ครับ แล้วก็เครื่องวาร์ปนะครับ ที่คือเจ้าเครื่องวาร์ปนะครับ ผมยังใช้ไม่เป็นเนาะ เพิ่งจะอัปเดตเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์ใหม่ๆเต็มเลยนะครับ มีเตาอบ มีโต๊ะ มีอะไร มีครบเลยนะครับ นี่ครับ มาดูกัน ตอนนี้ทุกอย่างสมจริงครับ เราจะใส่นี่นะครับ นี่ครับ โอเค Mini World ได้ทำการแก้ไขหลายๆอย่างด้วยเนาะทำไมโต๊ะนี้มันแตกอะโอ้ไม่เป็นไรช่างมันครับ มีของเยอะมากเลย ผมอาจจะรีวิวไม่หมดมันเยอะเกินไปเนาะ ติดการบ้านนะครับ ขอแม่มารีวิวแป๊บหนึ่งเนาะอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ นี่ครับหีบสามารถวางติดกันได้แล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่สามารถทำได้ ตอนนี้ทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บอกเลยว่าแจ่มนะครับทำได้ขนาดเนี้ย แจ่มแล้ว จะไม่แจ่มยังไงล่ะ นี่ครับ Mini World เขาแก้ไข bug แก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างที่ท่านผู้ชมไม่ชอบนะครับ ใครที่เคยร้องเรียนว่าอยากให้ MG แก้นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้อง MG ครับ Mini World เขาแก้ให้แล้วเนาะ ไม่ต้องไปว่าเขาแล้วเนาะ ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ส่วนไอ้เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไอ้ที่กรณีในกรณีที่เขาบอกว่าเช็คโปรดเช็คอินเทอร์เน็ต อันนั้นคือไม่แน่ใจยังอยู่หรือเปล่าแต่ผมไม่เล่นแล้วนะ นี่ครับ มีผีเสื้อ ว้าว ผีเสื้อ มีนกกระจอกนะครับ Mini World มีนก มีปูนะครับ ปูลาวา นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามันน่ารักมากๆเลย มีบัวรดน้ำต้นไม้นะครับ น่าจะทำให้ต้นไม้เราโตขึ้นนะ ออกแบบดีไซน์มาได้น่ารักมากๆเลยครับ ดูสิ มีค้อน3อัน แล้วก็หน้าตาอาวุธชิ้นใหม่นะครับ ดูแต่ละอย่างครับ มี monster ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีสัตว์ตัวใหม่เข้ามาในเกมนะครับ แถมเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จอบก็เปลี่ยนไปเนาะ ชุดเกราะก็เปลี่ยนไปสวยขึ้นนะครับ พัฒนาการ Mini World นะทำให้มันดีขึ้นเนาะ ภาพมันดูเหมือนการ์ตูนแล้วก็สวยขึ้นนะครับ เราจะมาดูของต่อไปนี้ครับ skill เราจะมาดู skill กันนะครับ ส่วนไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าทำไมนะ มันขึ้นแบบนี้เนาะ มันเหมือนสังเคราะห์หรือทำอะไรสักอย่างแหละไอสิ่งเนี้ย ไม่น่าใช่ค้อนต่อสู้ครับ ดูสภาพแล้วอะดูสิ ผมกดใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะครับ ไม่น่าใช่ค้อนต่อสู้นะครับ plugin กับ trigger เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน part หน้านะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ วันนี้หยิบคลิปทำเอามาทำนะครับ ผมบอกตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเนาะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ว่างเนาะ ทุกคนครับ เรามากันต่อเลย โอเค นี่ครับ มีเครื่อง teleport นะครับ teleport ระดับ1กับ teleport ระดับ2เนาะ มาต่างกันยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ผมใช้ไม่เป็นเนาะ รอให้ผมใช้เป็นก่อนเดี๋ยวจะมาสอนนะครับ เราสามารถกดนะครับ คล้ายๆพูดคุยกับ NPC ใน mini world เลยเนาะครับ โอเคครับ พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถทำได้หลายๆหลายอย่างกับเครื่องนะครับ จริงๆครับ มันไม่ใช่มันก็ไม่เชิงสถานีอวกาศหรอกครับ ออกแนวมาแทนที่ไอ้นี่นะครับจรวด เราสามารถเลือกสถานที่ว่าจะไปไหนได้นะครับ แต่ผมยังกดไม่ได้เนาะ เขาบอกเพื่ออัปเดตเพื่อ teleport อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวสอนนะครับ part หน้าจะมาสอนกัน ขอทำให้เป็นก่อนนะครับ นี่ก็คือเครื่องอวกาศเนาะ หมายังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ตาสีเขียวเลย มีก้อนหินแล้วก็ต้นไม้ที่เปลี่ยนไปนะครับ บอกเลยว่าสมจริงสุดๆเลย ผมชอบมาก ชอบมากครับ Gaming TV ชอบนะครับ บอกเลยว่าจะมา stream กันบ่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่เรื่อยๆนะครับ ขอกำลังใจกดไลค์ก็ยังดีครับ ตอนนี้ขอให้ถึง10ไลค์ก็พอใจแล้วครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดูนี่ครับ คล้ายๆการ์ตูนเลยเนาะ มันเป็นดาวมินินะครับ ซึ่งมีชนเผ่าอยู่นะครับ มันก็จะเป็นอะไรทำนองนั้น เป็นเรื่องเป็นราวเป็นการ์ตูนนะครับ ได้ทำการอัปเดตใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเช็คอย่างอื่นอีก มีอะไรน่าสนใจอีกไหม มีเจ้าตัวนี้ครับ ลูก monster สักอย่างครับ เป็นตัวคล้ายๆก้อนหินนะครับ ดูครับ มีบอสตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ เขาอัปเดตใหม่เยอะมาก มีอาวุธชิ้นใหม่ด้วย อาวุธชิ้นที่เปลี่ยนไปก็จะมีดังนี้ครับ ตามจอบได้ไหมครับ จอบใช้งานแบบนี้นะครับ กดแบบนี้ จอบเปลี่ยนกลายเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นที่พรวนดินเนาะ ก็สวยมากๆเลย ผมชอบนะครับ ทำออกมาดีมากๆเลย พอกดเสร็จปุ๊บ ดาบนี่ผมไม่เห็นอะไรที่เปลี่ยนไปเนาะ สงสัยดาบน่าจะสวยแล้วแหละ ที่เปลี่ยนไปก็คือหอกนี่ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเป็นสีทองอ่อนนะครับ ตอนนี้กลายเป็นทองเข้มเลยนะ ทองส้มนะครับ เราจะมารีวิวอาวุธชิ้นใหม่กันด้วยนะครับ โอ้ นี่เป็นค้อนนะครับ เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะครับ สวยมากๆเลย ผมชอบมากนะ แต่ไม่รู้มันช่วยอะไรเนาะ ต้องไปทำกับสิ่งชีวิต เอ้ย อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ดูสิ มันสวิงสวิงเหมือนดาบใน Final Fantasy เลย ใช่ไหมนะโอเคครับ ผมจะลองใช้กับเจ้าปูดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสวยสุดๆเลย ผมชอบมากๆ ชอบมากๆครับ ต้องตบมือให้ทีมงานนะครับ เขาทำดีมาก เนาะ วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่นมารีวิวนะครับ รีวิวอัปเดตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปทำการบ้านต่อก่อนนะครับ ก่อนจะจากไปนะครับ ผมจะนี่นะครับ ผมจะโชว์อะไรให้ทุกคนดูนี่ครับ นี่สัตว์เลี้ยงผมครบแล้วเนาะ เท่ไหมครับ เท่มากๆเลยเนาะ ไม่ได้จะมาอวดนะครับเอาจริงมันก็ใช่ โอเคครับ ส่วนใครที่ไม่มีอย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวละคร skin ผมเนาะ ผมเล่นเป็นสายเติมนะครับ พี่น้อง โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องไปก่อนเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงซะผมก็ต้องขอตัวแล้วเนาะ ช่วงนี้ไปการบ้านนะครับ อย่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วเนาะ โอ้ผีเสื้อบินใส่หน้าเลย บ๊ายบายครับ เอาโอเคครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมแปรงฟัน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บาย